กราบเรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูกศน.ตำบลระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติโดยสังเขป ดิฉันนางจีรนัยสมสิงห์ อายุ สี่สิบห้า ปี จบการศึกษาจากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี สาขาครุศาสตร์ วิชาเอกการประถมศึกษา สถานภาพ สมรส มีบุตรสองคน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลตาลสุมมีบุคลากรในการปฏิบัติงานในพื้นที่จำนวนสองคน หนึ่ง ข้าพเจ้านางจีรนัยสมสิงห์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สอง นายศรีชัยธรรมคำ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล บริบทโดยทั่วไป มีอาคารที่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้าง มีลักษณะเป็นอาคารเอกเทศ มีวัสดุครุภัณฑ์ในการจัดการเรียนการสอนที่ครบถ้วน เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ให้กับผู้เข้ามาใช้บริการ เช่น คอมพิวเตอร์ มีบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ โต๊ะ เก้าอี้ และมีการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีคณะกรรมการกศน.ตำบล ในการให้ความเห็นชอบในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ที่กศน.ตำบลตาลสุมจัดขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลตาลสุมมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ที่มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีการวิเคราะห์ข้อมูล และสำรวจความต้องการของประชาชนในการจัดกิจกรรม ผลการดำเนินการของตัวชี้วัดที่สอง มีผลรวมผู้เข้าร่วมโครงการ มีค่ามากกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดในทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลตาลสุมมีการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการแล้วดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ วิชาธุรกิจการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อการจำหน่าย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ดูแลสุขภาวะและสุขอนามัยของประชาชนในชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสังคมชุมชน ด้านสิทธิหน้าที่ความเป็นพลเมือง ปลูกฝังคุณธรรม สร้างวินัย จิตสาธารณะ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรโครงการในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษา ที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ผลการดำเนินงานของตัวชี้วัดที่สี่ มีผู้จบหลักสูตรตามค่าเป้าหมายที่วางแผนตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษา ที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ร่วมกับกศน.อำเภอ เป็นผู้กำหนดค่าเป้าหมายตามแผนให้ครูกศน.ตำบล ผลการดำเนินการของตัวชี้วัดที่ห้าผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีผลการดำเนินการมากกว่าค่าเป้าหมายตามแผน ตัวชี้วัดที่หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษา ที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ร่วมกับกศน.อำเภอ เป็นผู้กำหนดค่าเป้าหมายตามแผนให้ครูกศน.ตำบล แต่ละตำบล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงวัย ผลการดำเนินการของตัวชี้วัดที่หก ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินการมากกว่าค่าเป้าหมายตามแผน ตัวชี้วัดที่เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผล กศน.ตำบลตาลสุมได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมประชุม การประสานในการจัดกิจกรรมในชุมชนดังนี้ เป็นพี่เลี้ยงสร้างห้องสมุดชุมชนบ้านห้วยดู่และสนามเด็กเล่น จัดส่งเสริมห้องสมุดชุมชนบ้านห้วยดู่ เข้าร่วมประชุมแนวทางการแก้ปัญหา กลุ่มเด็กเปราะบาง เป็นคณะทำงานลงพื้นที่แก้ไขปัญหากลุ่มเด็กเปราะบาง การดำเนินการส่งเสริมให้เครือข่าย ซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือ การปฏิบัติหรือเป็นผู้สังเกตการเลือกตั้ง ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลตาลสุมได้นำนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่สำคัญประจำปี ได้แก่ โครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอตาลสุม โครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างเสริมอุดมการณ์รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โครงการลูกเสือวิสามัญนอกโรงเรียน กศน.อำเภอตาลสุม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ดูแลสุขภาวะและสุขอนามัยของประชาชนในชุมชน กศน.อำเภอตาลสุม ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานด้านใดด้านหนึ่งที่มีผลการปฏิบัติงานที่สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานสามารถเป็นแบบอย่าง ชื่อผลงาน จำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าสาม มีการกำหนดแผนการศึกษานอกระบบ มีการพัฒนาบุคลากร วางแผนการดำเนินงาน เพื่อนำไปปรับใช้ ดำเนินงานที่ชัดเจน มีการนำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ มีสรุปผลเป็นรูปแบบเอกสาร จากผลเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ดิฉันขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ